มื้อนี้สิมาปลูกชะอมพี่น้อง กับหอมในตลาดนี่แหม อยากได้สายพันธุ์นี้นะพี่น้อง เนี่ย ก็เลยไปซื้อมา ตัดฮากออกเนาะพี่น้อง ตัดก็ได้ บ่ตัดก็ได้ แต่เวลาตัดเอาหัวเพิ่นน่ะ ให้ตัดสั้นๆ นะครับ เพิ่นสิแตกดีกว่าตัดยาวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันที่ปลูกแล้ว เดี๋ยวปลูกแล้วก็สิเอาขี้งัวแล้วก็สิเอาฟางมากลบคือเก่านะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหอมที่เอามาปลูกแบบตัดยาวกับแบบตัดสั้น อันนี้คือตัดสั้นๆ นะพี่น้อง สิแตกออกดีกว่า อันนี้ตัดสั้นนะครับ แต่ส่วนนี้ตัดยาว สิบ่ค่อยแตกปานใด เห็นบ่ นี่ครับ ตัดยาว เนี่ย ยาวๆ สิบ่ค่อยแตก นี่นะครับ นี่ตัดยาวๆ นี่บ่ค่อยแตก เบิ่งสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ เนี่ยครับ สั้นๆ จุดินเลย แตกดีนะครับ เพราะว่าสายพันธุ์นี้สามารถเฮ็ดกินได้ตลอดปี ก็เลยต้องไปซื้อในตลาด แต่ส่วนผักอันอื่นก็มีอยู่นะครับ กำลังปลูกคือกัน อันนี้ก็มีครับ แต่ว่าเพิ่นนี่เป็นหัวเนาะ เพิ่นสิบ่มีให้ตลอด คือเป็นหัวแล้วก็ขยาย